แจ้งข่าวด่วนแจกเงินดิจิทัล 10,000 บาท เริ่มลงทะเบียนในเดือนพฤศจิกายนนี้ พี่น้องประชาชนในกลุ่มไหนจะลงทะเบียนเป็นกลุ่มแรกวันนี้ไม่ควรพลาดติดตามกันเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะนายกรัฐมนตรีออกมายืนยันเดินหน้าแจกเงินต่อแน่นอน พร้อมกับรับฟังทุกเสียงสะท้อนในโครงการนโยบายเติมเงินดิจิทัลวอลเล็ตค่ะ วันนี้นะคะ ความคืบหน้าในการแจกเงินดิจิทัล 10,000 บาทในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ จะเริ่มเปิดลงทะเบียนสำหรับผู้ประกอบการและก็ร้านค้าที่มีความประสงค์จะเข้าร่วมโครงการรับเงินดิจิทัลวอลเล็ตส่วนพี่น้องประชาชนที่เข้าร่วมโครงการ คาดว่าจะสามารถเข้าร่วมโครงการได้หลังจากที่มีการยืนยันตัวตน ว่าสามารถใช้จ่ายได้ทันในเดือนกุมภาพันธ์ 2567 นี้แน่นอนสำหรับเรื่องของการปรับรัศมีระยะทางนะคะจาก 4 กิโลเมตร ระดับตำบลอำเภอนั้น ต้องรอติดตามความคืบหน้าอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งคาดว่าจะได้รับความชัดเจน ปลายเดือนตุลาคมนี้ได้ข้อสรุปชัดเจนอย่างแน่นอนค่ะ